สวัสดีค่ะ พวกเราคือตัวแทนของนิสิตคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์พุทธศักราช 2550 ในหัวข้อเรื่องการละเมิดข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่น
ซึ่งเรามีเหตุการณ์จำลองให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะเชิญรับชมได้เลยค่ะ
เฮ้ยเปิ้ลเป็นอะไรอะแกนั่งหน้ากุ้มเชียว
แกก็คอมพิวเตอร์ฉันโดนแฮกอ่ะจะให้ฉันไม่กุ้มได้ไงอ่ะ
เอ้าแล้วแกแจ้งความยังมันผิดกฎหมาย
ยังเลยแล้วฉันต้องทำอะไรบ้างอ่ะ
แกการที่แกโดนแฮกข้อมูลเนี่ยมันผิดกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์พศ 2550ใช่นะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วเกิดคนที่แฮกคอมพิวเตอร์ฉันอ่ะเขาจะได้รับโทษอะไรบ้างอ่ะ
เอาอย่างนี้ละกันฉันจะพูดให้แกเข้าใจง่ายๆเลยมันมีอยู่9ข้อ
โอเค
1. เจ้าของไม่ให้ระบบคอมพิวเตอร์ของเขาแล้วแอบไปเข้าถูกจำคุกไม่เกิน 6 เดือนเลยนะเชียว
แอบไปรู้วิธีการเข้าระบบคอมพิวเตอร์ของชาวบ้านแล้วไปพูดให้คนอื่นรู้ ก็จะต้องเจอคุกไม่เกิน 1 ปีค่ะ
ข้อ 3 นะคะ ข้อมูลของเขาเขาเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ดีๆ แต่เราดันไปล้วงข้อมูลของเขาก็เจอคุกไม่เกิน 2 ปีค่ะ
ข้อ 4 ค่ะเขาส่งข้อมูลกันแบบคอมพิวเตอร์เครือข่ายแบบส่วนตัวแต่เราดันทะลึ่งไปดักจับข้อมูลของเขามาโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีค่ะ
เฮ้ยเก๋นี่มันนิสัยของฉันทั้งนั้นเลยนะ แต่ดีนะที่ฉันเลิกไปหมดแล้ว
แกหยุดก่อนสิแกต้องฟังให้จบมันยังมีอีก4ข้อ
เอองั้นพูดต่อเลย
5. ข้อมูลของเขาอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ดีๆ เราดันไปเกรียนของเขาซะงั้นจำคุกไม่เกิน 5 ปีนะคะ
ระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นอยู่ดีๆเราดันปล่อยไวรัส ทำให้คอมพิวเตอร์ของผู้อื่น
เฮ้ยยังไม่จบนะแก ทำให้ระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นเสียหายได้มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีค่ะ
จริงหรือปุ้ย
จริงสิ
เขาไม่เคยอยากได้ข้อมูลหรืออีเมลของเราเลย เราเองที่ทำตัวเป็นแอบทำตัวเซ้าซี้ส่งข้อความให้เขาอยู่ได้จนทำให้เขารำคาญ ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้นะคะ จะทำให้โดนปรับไม่เกิน 100,000 บาทเชียวล่ะ
หากกระทำความผิดตามข้อ 5 และข้อ 6 เกิดความพินาศระดับรากหญ้า ซวยแน่ เจอคุก 10 ปีขึ้น
ข้อ 9 ถ้าเราสร้างเซิร์ฟเวอร์เพื่อให้คนอื่นทำเรื่องแย่ๆและตามในข้อข้างบนนะคะ อาจจะจำคุกไม่เกิน 1 ปีค่ะ
เฮ้ยทำไมพวกนั้นพูดแค่9 ข้อเองอ่ะ
เฮ้ยยังมีอีกข้อหนึ่ง
โป๊ก็โดน โกหกก็โดน ท้าทายอำนาจรัฐก็โดน อาจมีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี
มาตราที่ 11 ผู้ใดส่งข้อมูลคอมพิวเตอร์หรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์แก่บุคคลอื่น อันเป็นการรบกวนการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ของบุคคลอื่นโดยปกติสุข ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน 100,000 บาท